วัดคีรีวงศ์ มาถึงนครสวรรค์ก็ต้องไปไหว้ขอพรเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันสักนิด ซึ่งสถานที่ที่ชาวนครสวรรค์ให้ความเคารพนับถือกันอย่างมาก นั่นก็คือ วัดคีรีวงศ์ ซึ่งตั้งอยู่บนเขาดาวดึงส์อำเภอเมืองนครสวรรค์ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของวัดคีรีวงศ์ ก็คือ องค์มหาเจดีย์พระจุฬามณีเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนยอดเขามีสี่ชั้น โดยบริเวณฐานของมหาเจดีย์ จะมองเห็นภูมิทัศน์ที่สวยงามของเมืองนครสวรรค์ได้ ชนิดที่แบบมองไกลสุดลูกหูลูกตา มองเห็นทั้งบ้านเรือนของชาวบ้าน บึงบรเพ็ด ตลาดปากน้ำโพ อุทยานนครสวรรค์ วัดเขาจอมคีรีนาคพรต ภูเขาใหญ่น้อยมากมาย ยามเย็นจะมีบรรยากาศที่เย็นสบาย เป็นที่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ ภายในพระจุฬามณีเจดีย์ประกอบไปด้วย รูปหล่อเหมือนขนาดเท่าองค์จริงของพระชื่อดังหลายองค์ อาทิ รอยพระพุทธบาทจำลอง สิบสอง ราศี สมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆัง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปจำลองที่สำคัญของเมืองไทย อาทิ พระแก้วมรกต พระพุทธชินราชจำลอง พระพุทธโสธรจำลอง ไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้กันอีกด้วย
สตรีทฟู้ดนครสวรรค์ต้องยกให้เลยป้าตุ่นข้างโรงแรมมโนดา บอกได้เลยว่านี่คือร้านอันดับหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์เป็นร้านเล็กๆลับๆที่อยู่ในซอยโกสียี่สิบห้า เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนนครสวรรค์ก็ยังไม่รู้จักร้านนี้และยังไม่เคยกินร้านนี้ ที่ร้านใช้ของสดดีและมีคุณภาพ วัตถุดิบนี่คัดกันมาแล้วแบบเน้นๆ ของดีอร่อยและถูกมีอยู่จริง รสชาติถูกต้องทุกเมนู ทั้งปริมาณและราคาบอกเลยว่าสมเหตุสมผล แต่ละเมนูคือทำถึงสุดๆ นี่คือยำสามกรอบ องค์ประกอบในจานคือดีไปหมด อร่อยยันหอมแดงกับมะเขือเทศอะคิดดู ต้มยำที่นี่คือทำรสชาติมาดีมากๆ รสชาติจะเปรี้ยวนำแต่ไม่เปรี้ยวโดดได้ความหวานจากหอมแดงและเครื่องสมุนไพรที่แบบหอมมากๆ ส่วนปลาที่ร้านป้าตุ่นก็แบบโคตรสด ปลาคังลวกจิ้มของป้าตุ่นนี่มือคือไม่คาวเลย เนื้อนี่แบบนุ่มเด้ง กินคู่กับน้ำจิ้มของป้าตุ่นนี่คือโคตรแซ่บ หอยลายตอนยกมานี่แบบโคตรตกใจจานเบ้อเร่อ หอยลายตัวใหญ่หวานฉ่ำ ผัดกับพริกเผาแล้วบอกเลยว่ารสชาติลงตัว มากๆ บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดในจังหวัดนครสวรรค์เป็นร้านลับแต่ตอนนี้น่าจะไม่ลับแล้ว คุ้มค่าทั้งปริมาณและราคา ส่วนเรื่องความอร่อยชายพีการันตีให้เลยนะครับ save คลิปนี้เก็บไว้แล้วแชร์บอกต่อเพื่อนๆได้เลยนะครับ